มันฝรั่งทอดนะคะโรยผงปาปริก้ากับผงชีสนะคะ โรยผงปาปริก้ากับผงชีส ไปชิมเบิ่งจ้า โอ้ยง่วงไม่ได้นอนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชิมเบิ่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนอนต่อนะคะตาจะติดกันเลย เออแล้วชีส ชีส เฮ้ กรอบอ่ะ อืม ดูทีวีหนักไปหน่อยค่ะเมื่อคืนดูรายการอืม ร้องเพลงอ่ะ ศิลปินที่แบบว่า อยู่บนอยู่ล่างอ่ะค่ะ ดูจนแบบ ดึก อืม เฟรนช์ฟรายโปเตโต้ กินก่อนกินก่อนแล้วค่อยไปนอน นี่ขนาดแบบทอดติดกันขนาดนี้ยังกรอบเลยอ่ะ กล้องที่ตกนี่ก็ดีเนาะ หนักคนไม่ได้นอนนี่ดูดีเลย นะ ลืมจิ้มเลย